สิ้นสุดการรอคอยกับงานประกาศรางวัลผลิตภัณฑ์ความงามอันทรงคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย กับงาน EVEANDBOY Best Selling Award สองพันยี่สิบสาม เพื่อตอกย้ำคุณภาพแบรนด์ โดยครั้งนี้มาในคอนเซปต์ Pink Star in the City สะท้อนถึงค่ำคืนของมหานครแห่งความงาม ที่เจิดจรัสไปด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าที่การันตียอดขายสูงสุดแห่งปีของเมืองไทย
ค่ะก็จริงๆแล้วงาน Best Selling Award นะคะก็เป็นงานที่ EVEANDBOY อะค่ะจับมือร่วมกันกับแบรนด์นะคะที่เป็น partner ของ EVEANDBOY อะค่ะแล้วก็เป็นการดูจากยอดขายนะคะของในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจาก EVEANDBOY ค่ะเป็นผู้นำ beauty อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะแล้วก็เน้นเรื่องการจับมือกับแบรนด์ที่เป็น partner ของ EVEANDBOY จัดลำดับ item ความงามนะคะของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะงาน Best Selling Award ค่ะจัดเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะ ต่อเนื่องมายาวนานค่ะ แล้วก็เป็น รางวัลนะคะที่ทุกคนทั่วประเทศนะคะ รู้จักกันดีนะคะว่า EVEANDBOY เนี่ยแจกรางวัล Best Selling Award แล้วก็มีความน่าเชื่อถือสูงสุดนะคะ ในการให้รางวัลในสาขา Beauty ด้วยค่ะ
ภายในงานยังได้พบปะนักแสดงสุด exclusive จากพระเอกนางเอกดาวรุ่งมาแรง ไมกี้และยดา จากละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัย ที่มาเปิดเผยเคล็ดลับดูแลผิวเน้นดูแลจากภายในสู่ภายนอก รวมถึงไอเทม beauty ที่มีติดตัวตลอด ซึ่งสามารถเลือกซื้อได้จาก EVEANDBOY ค่ะ